สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ เราอยู่กันกับ McLaren นะ race ที่ สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม Japanese Grand Prix แล้วนะครับอ่าโอเค Japanese Grand Prix ในอีก สี่ วันนะ ไม่ไม่น่าทำอะไรได้เท่าไหร่เนาะโอเคมาอ่ะอ่า front wing สร้างเสร็จแล้วมี เจ็ด ชิ้นเนาะ gearbox เสื่อมสภาพแล้วอ่า rear wing กับ sidepod fail อ่าเดี๋ยวไปอ่ะ regulation vote สำหรับ financial change นะครับ เหมือนทุกคนอยากจะให้ลด cost cap ลงมาอีก ห้า ล้านนะ ก็ตามนั้นเลย อ่า โอเค ตรงนี้ บอร์ดเขา happy กับเราเนาะ โอเค งั้นก็ข้ามไป board happy อ่ะ board confidence เป็น high นะ โอเค มา อ่ะ งั้นก็ปรับลดก่อน replace สิ อันนี้เหลือห้าชิ้น อันนี้เหลือหกชิ้น โอเค งั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะสร้างมาหนึ่งชิ้นก่อนนะสำหรับ อ่า rear wing อ่าแชสซีหกชิ้นกำลังสร้างอยู่ เออ สร้างไปก่อนนะ เพราะว่ามัน อ่า สร้างช้านะสำหรับตัวแชสซีเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ห้าชิ้นเดี๋ยวสร้างเพิ่ม underfloor หกชิ้นพอแล้ว มา อ่ะ งั้นรถน่าจะเรียบร้อยเนาะ อ่ะ แล้วก็ staff คนนี้จะหมดสัญญา เรา scout อยู่ไม่ใช่ไหมเออ เรา scout อยู่นะ ขาดอีกเท่าไหร่นะ ยี่สิบสองวัน รอได้ไม่เป็นไร โอเค ในส่วน driver เราก็ scout อัลบอนอยู่นะ อีกสิบสามวัน เดี๋ยวรอก่อน อ่ะ งั้นก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งอ่าโอเค เนาะเออไม่มีอะไรแล้ว อีกสี่วัน Underfloor เสร็จ เดี๋ยวมาเจอกัน อ่ะ อ่ะแชสซีเสร็จแล้วข้ามไปเลย เราสร้างเผื่อไว้เฉยๆนะอันนี้ อ่า rear wing ด้วย สร้างเผื่อไว้เฉยๆมาอ่า underfloor เสร็จแล้ว underfloor อ่า ต่อไปเราทำอันไหนดี คงต้องเป็น sidepod นะ เพราะว่าทำมาแค่สองอันเนาะ อืม อ่ะ ไป sidepod ก่อนก็ได้ อ่ะ ก็ ศูนย์จุดเก้า กับ สิบสองไปอ่ะ balance ไหม ต้อง balance นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อพวก อ่า downforce โดยตรงเนาะ เออ งั้นก็ข้ามไปก่อน มา โอเค อ่ะ โยกคน อืม เดี๋ยวนะ front wing front wing ยี่สิบสองวัน หนึ่ง สอง สาม โอเค front wing ขยับได้นะ ช่วงนี้ไม่มีไม่มีอะไร อ่ะ front wing ขยับได้ งั้นขยับไปหน่อย อ่ายี่สิบสองเป็นยี่สิบหกคือเสียไปสี่วัน แล้วตัวนี้ ได้มาห้าวัน โอเค ถือว่าคุ้มค่า มา อ่ะ ตัวนี้ที่เหลือก็พอๆกันหมดแล้วเนาะ อ่า ถ้า rear wing เอาออกคนหนึ่งเสียสองวันนะ เดี๋ยวไปดูก่อน เราได้มากี่วัน อ่า ได้มาสามวัน โอเค คุ้มค่า มา อืม ทุกคนทุกชิ้นทุกโปรเจกต์เราจบใกล้ๆกันหมดแล้วนะ โอเค ถือว่าดี มา น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนาะ อืม โอเค ไป race วันนี้นะครับ มา Japanese Grand Prix มีฝนตกหนักในวันศุกร์นะครับ แล้วก็ฝนตกเบาๆในวันเสาร์ ไม่มีฝนในวันอาทิตย์ อืม เราก็ต้องมาลุ้นอีกแล้วว่าเราจะ qualify แบบมีฝนหรือเปล่านะ อืม โอเค lap record อยู่ที่นาที สามสิบจุดเก้า นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะนานระดับนึง แต่ไม่นานมากนัก อ่า safety car chance ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ pit lane time loss อยู่ที่ ยี่สิบสาม วิ อ่า ก็ถือว่าค่อนข้างจะกลางๆ อาจจะเยอะหน่อย อ่า ถ้าเทียบกับสนามก่อน ก่อน ก่อนหน้านี้นะ อ่า โอเค สนามนี้มี ดี อาร์ เอส โซนอยู่โซนเดียวตรงเส้นชัยนะ โซนเดียวเท่านั้น แซงยากหน่อย เหมาะกับ High Speed Cornering มากที่สุด รองลงมาเป็น Top Speed นะ Expect Strategy เป็น two Stop สองแผนและ one Stop หนึ่งแผนนะ Compound Performance ไหนลองดูซิ ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ตรงนี้ตีกลมๆคือ สิบหก หารสอง เหลือ แปด ศูนย์จุดสาม คูณแปด คือ ศูนย์จุดสองสี่ เฮ้ย อย่างนี้ soft ดีกว่า medium ค่อนข้างเยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ อืม อันนี้มันเราเร็วกว่าเขาต้อง ศูนย์จุดสี่เก้า เนาะ สาม อ่า สิบหก อ่ะ เรา เราวิ่งได้ต้อง สิบหก รอบนะ กว่าที่ กว่าที่ medium จะตามเราทันนะ โดยประมาณนะ สิบหก รอบ แต่ว่าเราสามารถใช้ soft ได้ถึงสักแบบอาจจะ ยี่สิบ รอบเลยด้วยซ้ำนะ ถ้า ยี่สิบ รอบ สอง เส้นก็ สี่สิบ เหลือ สิบสาม เออ ผมว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นมั้ง เอ่อ ถ้า hard hard กับ medium ศูนย์จุดศูนย์สอง สิบสอง ศูนย์จุดสองสอง medium ก็ดีกว่า hard นะเนี่ย เออ medium ก็ดีกว่า hard medium วิ่งทั้งหมด อ่า ศูนย์จุดสามหนึ่ง ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็คือ สิบห้า รอบ อ่ะ ประมาณ สิบห้า สิบหก รอบนะ อ่า hard ถึงจะเร็ว เร็วเท่ากันนะ อืม แล้วก็หลังจากนั้น hard ก็จะค่อยตาม medium เนาะ อ่า ถ้าอย่างนั้นผมว่าก็ medium ก็ดีกว่า ยังไงก็อาจจะเป็น soft soft medium ตามเขานั่นแหละ อ่ะ งั้นเราวางแผนไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ งั้นเราต้องเก็บ soft นะ รอบนี้ โอเค มา performance target ก็ คิว สาม คิดว่าน่าจะเข้าได้แหละ อ่ะ แล้วก็ fastest lap อืม ยากยาก fastest lap ยังไม่เอาแล้วกัน ส่วน position streak ก็สบาย อ่ะ โอเค ไป ลุยกันเลยครับ อ่า โอเค ไป สามร้อยทั้งคู่ อ่า ไปสบาย ไป โอเค
Welcome everyone to
อ่ะ ดูครึมๆนะ ฝนน่าจะตกนะครับ เนี่ย ไหลเลนจริงๆด้วยนะ โอเค เปลี่ยนเครื่องนิดนึง อ่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นตัว ตัวใหม่เลยแล้วกัน ดีไหม ตัวใหม่ไปก่อนแล้วกันนะ ไป qualify ไว้ก่อน อ่า เอา position ไว้ก่อน อ่า อ่า แล้วก็ส่วน Norris Norris ก็เหมือนกันนะ เอา qualify ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว race จริงอาจจะปรับรถอีกทีก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเรา เราจะสู้กับใครนะครับ ไป โอเค นะ เข้าไปเลยครับ คิว หนึ่ง อ่า ไหนดูก่อนซิ เออ คิว หนึ่ง เดี๋ยวฝนจะตกหนักขึ้นตอนกลางๆ
Okay, Oscar. So the track will go green now.
นะ อ่า เพราะแล้ว แล้วช่วงท้ายๆอาจจะถนนแห้งได้นะครับ
You can bring the tyre in. Yeah.
ก็เดี๋ยวเราจะต้องรีบวิ่งก่อน เอาเก็บเวลาไว้ครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บเวลาได้ปุ๊บ แล้วช่วงเราก็ใส่ยางตัว อ่า ยางซอฟต์รอเลยเนาะ อืม โอเค ดูจากทรงแล้วเราก็พอได้อยู่ อ่า ปริมาณน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ อ่า โอเค อย่างน้อยเราก็มีเวลาเก็บไว้แล้วนะ อ่า เขาออกมาเอาแลบตอนนี้ยังไงเขาก็ช้ากว่าเรานะ เพราะว่า เอ้า ปริมาณน้ำลดลงแล้วอ่ะ เอ้ย ลดลงเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้โห งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน รอพวกเขาวิ่งก่อน อ่ะ พวกเขาวิ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราส่งออกรอบนึงก่อน อืม โอเค พวกนั้นเขาจะเข้า เข้าพิษนะ อ่า โอเค ดังนั้นเราจะได้คีนแลบนะครับ มา โอเค เรียบร้อ ย
Okay, that's P five.
อ่า
That was a good lap.
เดี๋ยวเรา
I could recharge on and box this lap.
คือใน เมื่อในเมื่อไอ
Yeah,
้
copy.
ทริคน้ำมันหมดอ่ะ มันใช้ได้นะ แล้วเราสามารถที่จะวิ่งต่อได้ในในรอบถัดไปเนาะ ดังนั้นเราจะ เราจะแกล้งเขาหน่อย โดยการอัดอัดไป แล้วก็ไปทำน้ำมันหมดอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ อืม โอเค
Oscar, you can reduce the Lyco slightly.
อ่ะ เนี่ย red flag ไป
Copy.
อ่า โอเค แผนชั่วร้ายครับ อ่า อ่า โอเค อ่ะ ต่อ
Well, there's nothing.
เอ้า เดี๋ยวสิ ทำไมครั้ง ครั้งที่แล้วเรา ครั้งที่แล้วไอคนทำ red flag มัน ครั้งที่แล้วคนทำ red flag มันทำได้อ่ะ มัน มันยังกลับมาวิ่งต่อได้อ่ะ แต่ทำไมรอบนี้เรา เรากลับมาวิ่งต่อไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ why why งงเลย เอ้า ก็ไอ้รอบที่เอาบอนมาสสอยเราเป็น เราเขามาสอยเราอ่ะ รถเขาก็เอาอ่ะ แต่เขายังกลับมาวิ่งใน คิว สาม ได้เลย ทำไมเรากลับมาไม่ได้วะ เริ่มงงแล้ว เริ่มไม่แน่ใจ อ่ะ ไม่เป็นไร เออ พลาดนะ คือคิดว่ามันทำได้ไง เขายังทำได้ เราก็น่าจะทำได้นะ อืม โอเค งั้นก็ไม่เป็นไร ข้ามไป อ่ะ งั้นเราเริ่มจากตำแหน่งไม่ดี งั้นเราเอาเครื่องเก่าไปก่อนแล้วกันนะ อืม โอเค เกียร์บล็อก เกียร์บล็อกต้องเกียร์บล็อกเนี่ยแหละ อาจจะต้องซื้อเพิ่มด้วยซ้ำนะสำหรับ พี เอส ที เนี่ย อ่ะ โอเค ส่วนนอริสเครื่องยนต์ ห้าสี่ ไปแล้วกัน ไป อืม ที่เหลือตามนี้แหละ ถูกแล้ว โอเค อ่า น้ำมันผมขอเพิ่มเหมือนเดิมนะ สักรอบหนึ่งสำหรับ พี เอส ที สองรอบสำหรับนอริสนะ นอริสมีลุ้นค่อนข้างเยอะกว่า อ่ะ โอเค เอ แต่ พี เอส ที position ดีกว่าวะ อ่ะ เอากับเขาสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็ aggressive push deploy ไปเลย อ่ะ ไป
We're all good to go here in Japan. The drivers are warmed up. They're ready to go here at the Japanese Grand Prix. And it's lights out and away we go.
โอเคครับ เริ่มนะครับกับ race ที่ สิบเจ็ด นะครับ Japanese Grand Prix นะ คือไปแก้ถูกแล้วนะ ที่ที่ว่าอะไรนะ เราต้องเอาอ่ะ แต่แค่แค่คิดว่าเกมมันจะบั๊กนะ แล้วอนุญาตให้เรากลับมาวิ่งต่อใน คิว สาม ได้นะ เออ เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นไง แต่ผลปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง อ่ะโอเคเพียที่เดี๋ยว standard ได้นะครับมาแล้วตัวนี้ก็ neutral ไป ก่อน
Okay, keep looking after the tyre.
เขาไม่สามารถแซงบอตตัสได้นะก็
Yeah.
ต้อง ต้องยอมปล่อยไป Yellow Flag นิดนึงไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเพียที่ don't fight teammate หน่อยนะ ให้เขาเขาเร็วกว่า อ่าเขาเร็วกว่าให้เขาไปก่อน โอเค แล้วก็ติ๊กออก ไป โอเค เฮ้ยโหการให้เขาแซงเนียนขึ้นนะ ภาคที่แล้วนี่ ถ้าถ้าปล่อยให้ให้ให้เพื่อนแซงอย่างเงี้ย คือเราเสียอันดับแบบเยอะมากเลยนะ เออ อ่ะ โอเค งั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวเพียที่ push ไปหน่อย
Need to push. Yeah.
เดี๋ยวเราจะหลุด ดี อาร์ เอส นะ แล้วเพื่อนจะไปแล้วไปเลยนะ ไม่ไม่รอเรานะอืม โอเค ตรงนี้อ่านอริส อ่าใกล้ถึงบอตตาร์แล้วเดี๋ยวน่าจะ แซงได้นะ
So Lando, overtake will be available.
มา โอเค
Confirm.
อ่านอริส นอริสใกล้ถึงบอตตาร์แล้ว attack แล้วก็ deploy เลยแล้วกันแซงไปเลย รีบแซงนะ
Stay close.
อ่า เราจะได้ไม่ไม่เสีย Front wing terminal damage
Are you okay?
หายใจรัวๆ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพียที่เพียที่เป็น เออเออเออต้องเข้าต้องเข้า อ่ายาง ไหนๆเข้ามาแล้วผมว่าเราต้องเปลี่ยนเลยนะ อ่า ตรงนี้ ผมว่าเอา soft มาก่อนแล้วกัน เราคงต้องเข้า soft ก่อนนะเออ โอเค แล้วเดี๋ยวเรา เอ๊ะ เอา medium มาก่อนแล้วกันไป แล้วเดี๋ยวค่อยไป soft soft อีกทีก็ได้อ่ะ โอเค งั้นตรง นี้ก็เดี๋ยว
And Lando, box this lap, box this lap.
เกิด เอ้า โอ้มึงก็ไปกันสักทีสิครับ
Confirm.
ไม่ใช่จะ ถ้ามันแดกขวางกันขนาดนี้ลงมาต่อยกันเลยดีไหมฮะ โอ้โห เราต้องเสิร์ฟ penalty ด้วยนะเนี่ย เออ โอเค อ่ะเพียที่ตรงนี้ก็ ไปเรื่อยๆก่อนนะ เออ คันนี้คือใครเอ่ย คือฮามิลตันนะ เออ เราคง แบบ อ่า อันนี้เขาไม่ได้อะเราคง โฮเขาไว้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนอริสซิ่งไปก่อน หวังลุ้น safety car นะ ถ้ามี เอ้าบอตดัสเอาเลยว่ะ บอตดัสบอกไม่ขับแล้ว โอเค แต่แต่นอริสยังยังลุ้นอยู่นะ ยัง ยังสู้อยู่ อ่ะ aggressive ไปนะ aggressive ลากยาวเลย ไป
No need to push the tyres.
อ่า โอเค อ่าเกตที่ความหวังของหมู่บ้านนะ ตอนนี้ไปก่อน ไปเรื่อยๆก่อน เราตามรัสเซลไม่ไม่ไหวนะ อืม แต่เรายังเกาะฮามิลตันได้อยู่ โอเค งั้นตรงนี้ aggressive หน่อยแล้วกัน แล้วก็ deploy ขอ อ่า deploy แซงหน่อย ขอแซงฮามิลตันหน่อย อ่า อย่า อย่าให้เขาแบบฉีกออกจากตัวเราไปเยอะนะ อ่า เพราะว่า เราเรายิ่งตามเขายากๆอยู่
Lovely stuff.
เออ
Good job.
So Oscar, uh, you're P eight.
โอเค แซงไปแล้ว นอริสอัดไปเลยนะครับ เต็มที่ ซัดเต็มที่ อ่า Yellow flag ซาเจียน lock up อ่า ข้ามไป อ่า ฮามิลตัน overtake พีเอสที่แล้ว เอ่อ นอริสอีก สามสิบสอง วิ penalty ไม่ได้เสิร์ฟไปแล้วเหรอ ไม่ใช่เสิร์ฟไปแล้วเหรอ อ่ะอ่ะไม่เป็นไร ยังไม่เสิร์ฟก็ยังไม่เสิร์ฟนะ ไป โอเค ตรงนี้เดี๋ยว top up ไปหน่อยนะ top up ไปนิดนึง
And recharge on, recharge on.
ขอแบต ขึ้นมาหน่อย
Yep.
ซาเจียน lock up อีกแล้ว อ่ะ โอเค เพียที่อัดเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเราเราจะเข้า pit แล้วใน
Okay to close the gap.
next lap แล้วกัน อ่า ตัวนี้ยังไงไม่ไหวนะ เออ next lap ไป คือยางเขาใช้เยอะกว่าชาวบ้านเขานะ อ่า โอเค อ่ะ เข้า pit รอบนี้เนาะ อืม โอเค ออกมาเป็น aggressive รอไว้เลย แล้วก็ neutral ได้ไป push อยู่เหมือนเดิม จริงๆ balance แล้วกัน เข้า pit ไม่ต้องอัดหรอกไปโอเค นอริสไปเรื่อยๆเนอะเรื่อยๆนะ เราจะตามซาเชียนทันแล้วนะ อ่า โอเค แต่จริงๆ เดี๋ยวนะ โอเค เราเสียไม่ได้เสียเปอร์เซ็นต์เครื่องยนต์เลยนะ โอเค งั้นวิ่งต่อได้ นึกว่าถ้าเราเสียเปอร์เซ็นต์เครื่องยนต์นี่ผมว่า save save เครื่องยนต์ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะอ่าโอเค ไม่เป็นไรเพียที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่า ออกมาเชอโจ โจเขายางเก่ากว่าหรือเปล่า ใช่ ยางเขาเก่ากว่านะ งั้นอัดข้ามไปเลย อ่าซูโนดะก็ด้วยซูโนดะ
Sweet.
ซูโนดะ อีกห้าวิ
Good job. That's P thirteen.
เอ่อ โอเค ไม่เป็นไร ถูกแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโจนะ เราก็ตามหลังเปเรสอยู่ สิบเก้า วิก็ยากหน่อย แต่ไม่เป็นไร อ่ะ นอริสก็ไปเรื่อยๆก่อน อ่ะ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอเค เอานอริสตามเปเรสไม่ทันว่ะเมื่อกี้ นึกว่าจะ เอ้า ฮามิลตันมาจากไหนวะเนี่ย เอ้า ฮามิลตันมา ถ้าฮามิลตันมา งั้นขอหน่อย ฮามิลตัน
Okay, use deploy.
ขอฮามิลตันหน่อย อ่ะ
Copy.
ส่วนนอริสไปเรื่อยๆก่อนนะ เรื่อยๆ
Big lifts.
สบายๆ ไปยาวๆเลย
Yep.
อ่ะ แม็กเนเซน lock up ข้ามไป เอ่อ เหมือนยัดที่จะตามไม่ทันนะ แบตไม่มีแล้ว อ่าฮะ โอเค งั้นปรับเป็น aggressive ต่อ
So, Oscar, we can look after this tyre.
ได้นะ standard ไว้ก่อนแล้วกันไป
Yep. Copy.
standard ไว้หน่อย รักษาตำแหน่งไว้นะ ส่วนนอริส อืม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อืม ยัดที่นี่ต้อง balance ตัวนี้แล้วนะ คือยังไงต้อง aggressive อะ ถ้าไม่ aggressive ตามไม่ทันนะ
More lifting toast.
Copy.
แต่ถ้า aggressive เนี่ย ยางเราก็จะไม่พอ อืม ผมว่าเราอาจจะต้องไปใส่ hard นะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเค นอริสอัดเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวเข้า next lap นะ next lap เอา เอา hard ไปแล้วกันนะ ไป อ่ะ เราจะได้อยู่ อยู่รอดจนจบ race โดยที่ไม่ต้องเข้าอีกครั้งนะครับ อ่า โอเค อ่ะ อันนี้มี serve penalty ไปนะ ดังนั้นของจริงคือ สองจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค ตรงนี้ aggressive ก็น่าจะพอนะ ไป
Just be careful with this tyre.
อ่า โอเค ยัดที่ไปเรื่อยๆ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวอัดเต็มที่เลยนะ สักสองสามรอบนะ อืม
Okay, maximum pace now, maximum pace.
อัดเต็มที่เลย
Copy.
อ่ะ โอเค อัดไป โอเค ประมาณนี้นะ เราก็จะเข้าไปเป็น hard ได้นะครับ มา เอา next lap แล้วกัน อืม โอเค
We boxed this lap.
Copy, box.
อ่า จริงๆเราอยากเป็น medium นะ แต่ว่าเราไม่มี medium อีกเส้นนึงไง เราก็เลยต้องใช้ hard แทน โอเค แต่ hard เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้เป็น aggressive ลากยาวจนจบ เลยนะครับมา
Tsunoda also pitted.
ตรงนี้ อ่า หลัง อ่า เอาหน้าเราแล้วกัน หน้า เราอะ
Key thing is to keep the tyre in good shape.
เข้า pit เกือบหมดแล้วนะ
Keep the tyre in good shape.
เหลือเฮาเคนเบิร์กเหรอ เฮาเคนเบิร์ก
Copy.
ผมว่าเฮาเคนเบิร์กเข้า pit ก็ออกมาหน้าเรานะ เออแต่หลังเราอะหลังเราคิดว่าไม่น่าตามเราทันนะ เออหลังเราคิดว่าไม่น่าทัน เอ้า
Let's get back in the rhythm.
Oh dear, a crash! There's been a crash!
I got it in
อะไรวะเนี่ย ดันโดนอริสไปชนเหรอนั่นไง
Oh, and the car's there.
โอ้โห นอริสวันนี้ไม่ใช่วันของเขาอ่ะ เอ้ย
Virtual safety car.
Virtual Safety Car save ทุก
And Oscar, you can keep the delta close to zero.
อย่างเลย งั้น save ทุกอย่างไปก่อน
Yep. Copy.
อ่าถ้า Virtual Safety Car save ไปก่อน ถือว่าได้กำไร โอ้อย่างนี้ฮอกเคนเบิร์กก็เข้าฟรีดิโอ้โหยน่าเสียดายอ่ะ โอ้อย่างนี้เข้าฟรีนะเนี่ยฮอกเคนเบิร์กอ่ะ อ่ะ Virtual Safety Car Ending ผมว่า ยางน่าจะเหลือแล้วแหละ
Virtual safety car ending.
อ่ะ งั้นเป็น
Copy.
Attack เลยนะ ไป ยางน่าจะเหลือพอนะ โอเค green flag ไป อัดเต็มที่เลย อ่ะ เนี่ย นอริสนี่ ไม่ใช่วันของเขาจริงๆนะ แย่มากเลยนะ อืมเพียที่สิบเอ็ดวิ ไปหาแกตลี่ แกตลี่เป็นยาง soft เราน่าจะตามเขายากอยู่นะ ยกเว้นว่าเขาจะติดใครสักคนหรือว่า ยางหมดสภาพนะ เออเนี่ยเรา gap เราลดลงเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรา deploy ก่อน deploy เข้าไปใกล้ๆก่อน อ่าขอสักสามวิหรือสองวิได้ไหม deploy เต็มที่เลย ไม่ไม่ทันนะ ได้เต็มที่ก็แค่ เราได้มาสองวิเนาะอืม เอาหน่อย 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 อัดหน่อย เฮาเคนเบิร์ก lock up โอเค ดังนั้นเราน่าจะตามเฮาเคนเบิร์กได้อยู่ ตรงนี้น่าเสียดายอ่ะ เอาจริงๆน่าเสียดาย ผมว่าเรามีลุ้นอ่ะ อืม
Uh, look after the fuel.
ไม่เป็นไรน้ำมัน
Yeah, copy.
เอ้า เรายังไม่โดนน็อกเหรอ เลอแคลร์อยู่ไหน เอ้ย เลอแคลร์กำลังจะน็อกเรานะ
This is the last lap.
Copy.
โอเค ไม่เป็นไร อัดไปเลย เดี๋ยวเลอแคลร์เขาแซงเรา เราก็ เราก็ต้องหลบนะ พอเราหลบปุ๊บ น้ำมันก็จะไม่จำเป็นหนึ่งรอบ อืม โอเค ไป ตามนั้น ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไป
Okay, that's the checkered flag.
โห น่าเสียดายมากเลยตรงเนี้ย
I'm fairly sure that Lando isn't going to be happy at the end of this one.
That'll be quite a blow having to cut their race short.
แน่นอนไม่ happy คือชนสองครั้งรวดเลยนะ เออ รู้อย่างนี้คือออกมาแบบบอตตาดีกว่า ไม่เอาละ race นี้ เออ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ จบไปแล้วครับกับ race ที่สิบเจ็ดนะครับ อ่า ผู้ชนะในรอบนี้ก็คือชาร์ล เลอแคลร์นะครับ ตามด้วยแม็กเวอร์สตัปเพนนะ และคาร์ลอสไซนะครับ อ่ะ โอเค fastest lap ในรอบนี้เป็นของชาร์ล เลอแคลร์นะ นาที ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็ถือว่าเร็วนะ คือเราไม่ได้ลองเลยอ่ะ อืม เราไม่ได้ลองทำ fastest lap เลย แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็คิดว่าสู้เขาไม่ได้หรอก อืม อ่ะ โอเค ส่วนทีมของเรานะ ออสการ์เพียที่จบที่ สิบสาม นะครับ แล้วนอริสไม่จบนะ ไปชนเขา ชนถึงสองรอบเลย แย่มากวันนี้ อ่ะ โอเค ในส่วน Driver Standing ตอนนี้นะครับ ผู้นำยังคงเป็นแม็กอยู่ดีนะครับ ด้วย สามร้อยสามสิบห้า แต้มนะ ตามด้วยคาร์ลอสไซที่ สามร้อยสิบสาม แต้ม และชาร์ล เลอแคลร์ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แต้ม ตรงนี้ยังค่อนข้างเรียกว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะ ยังมีโอกาสแซงได้ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ในส่วน Constructor Standing นะครับ เราก็ยังคงเป็น Red Bull นะ เออ ที่นำอยู่ด้วย หกร้อยสิบหก แต้ม ตามด้วย Ferrari ที่ หกร้อยสี่ แต้ม รอบเนี้ย Ferrari ทำผลงานได้ดีนะ ก็เลยทำให้แกประหว่างเขากับกับ Red Bull เหลือแค่ สิบสอง แต้มนะ คือพร้อมแซงทุกเมื่อเลย อ่า โอเค ส่วน McLaren ยังอยู่ที่เดิมนะที่ หก นะครับ อ่ะ ไม่มีใครได้แต้มในรอบนี้ อ่า ส่วน ดี เอช แอล Fastest Pit Stop เป็นที่หนึ่งกับที่สองนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมยอด อ่า โอเค ตอนนี้แกประหว่างเรากับ Red Bull อยู่ที่ แปด แต้มนะ แต่อย่างที่บอกเราก็ยังไม่รู้นะว่าเรา เรา เราได้แชมป์ Fastest Pit Stop เราได้อะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม โอเค มา ทำอะไรไม่ได้นะรอบนี้ ยอม ยอมใจไป โอเค ตรงนี้ส่วน คิว สาม เนี่ยพลาดคือ ตอนแรกอะอย่างที่บอกอะเรา เราคิดว่า คือเราเห็นอัลบอนมันทำไง อัลบอนมันมาชนเราอะแล้วมัน มันก็เอานะ มันก็เอา เราก็เอา แล้วมันก็บอกว่า เอ้ย เนี่ย ชนให้เกิด red flag พอเกิด red flag เสร็จปั๊บ คิว สาม มันวิ่งต่อได้อะเราก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรา ถ้าเราเหมือนทำ red flag ในน้ำมันหมดในครั้งแรกอะ คิว สอง เราก็น่าจะได้วิ่งต่อ ปรากฏว่าไม่ได้วิ่งเนาะ อืม กลายเป็นว่าเราต้องไปเริ่มจากแบบเหมือน คิว แบบที่สิบสี่กับที่สิบห้าเลยนะ อืม อันนี้ก็ผิดพลาดนะ เอ ไอ ทำได้แต่เราทำไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะ อ่า โอเคครับ ก็จบแล้วกับ race ที่สิบเจ็ดนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ